ครับเดี๋ยวพาไปดูชุดฝึก Automation Basic ที่เป็น PLC Siemens นะครับ ชุดฝึกนี้ก็จะเป็นชุดฝึก สำหรับผู้เริ่มต้นเขียนโปรแกรม ควบคุม PLC SIEMENS นะครับ ตัวนี้เป็น S7-1200 นะครับ ก็ เป็น PLC ระดับกลางๆนะครับไว้ใช้สำหรับ งาน Automation หรืองานอื่นๆที่ต้องการ ควบคุม นะครับ เขียนโปรแกรมโดยใช้ ตัวโปรแกรมของ SIEMENS นะครับตัวนี้ผมก็เป็น โปรแกรมง่ายๆนะครับ ก็คือ มีปุ่ม on off ณตำแหน่งนี้นะครับ ถ้า on หลอดไฟดวงนี้ก็ติดนะครับ on ติด นะครับ แล้วก็ถ้ามัน มีปุ่ม start stop reset นะครับ start ถ้า start เนี่ย ผมจะให้ไฟสีเขียวเนี่ยทำงาน นะครับ แล้วตอน start เนี่ยผมให้มันติดสลับไปสลับมาแบบนี้นะครับ อยู่ตลอดเวลาเนาะ สวิตช์ on ก็คืออันนี้นะครับแสดงว่า status ของเครื่องกำลัง run อยู่นะครับในโหมด start นะครับ ถ้าเรากดปุ่ม stop ปุ๊บ ไฟ ดวงนี้ก็จะดับนะครับว่าแสดงว่ามันไม่ได้ run นะครับไอตัวกระพริบไปกระพริบมาก็จะไม่ได้ทำงานครับ ผมกด start แล้วก็มีโหมดในส่วนของ emergency stop นะครับ ก็คือถ้าเรากดมันก็จะเข้าสู่โหมด stop แล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ ก็คือ buzzer ตัวนี้ เคลียร์ ตัว emergency stop มันก็จะเข้าโหมด stop อัตโนมัตินะครับถ้าเรากด start อีกรอบหนึ่ง ตัวโหมด run ก็จะทำงานใช่ไหมครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ตัวกระพริบไปกระพริบมาเนี่ยนักศึกษาก็ได้เรียนรู้เรื่องของตัว ที่เป็น timer นะครับนับเวลานะครับน่าจะ 3 วินะครับอันนี้ แล้วก็เคาน์เตอร์ก็คือปุ่มนี้นะครับ เรากด 1 2 3 4 5 ถ้าเรากดครบ 5 ครั้ง ไฟดวงนี้ก็จะติดนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด reset แล้วกด start ใหม่ ไฟก็จะดับไปนะครับ ก็คือนับจำนวนการกดนั่นเองนะครับ 1 2 3 4 5 ดับ stop reset start นะครับ แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 ไฟติดครับ emergency stop เราเคลียร์ปุ๊บ มันยังนับได้อยู่เนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ reset นะครับ reset on off ได้นะครับ แล้วก็ start ถ้าเราสตาร์ทอยู่นะครับ แล้วเรากดปิดเครื่องนะครับ on off มันก็ดับ ไปเลยนะครับ เปิดกลับมาก็จะ เป็นโหมด reset อัตโนมัติด้วยนะครับ ก็คือเราปิดเครื่องนั่นเองนะครับ 1 2 3 4 5 มันก็ไม่ทำงานเนาะ เพราะว่าโหมดมันอยู่ในโหมดของ โหมด ไม่ได้โหมด run นั่นเองนะครับแต่เมื่อเรา run เราถึงจะมันจะถึงจะเคาน์เตอร์ได้นะครับ ก็เป็น ชุดฝึก ที่ได้เรียนรู้เรื่องของ PLC SIEMENS นะครับ ขอบคุณครับ